ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใน map Blox Fruits นั่นเองครับผมก็ map Blox Fruits นะครับก็เพิ่งอัปเดตไปช่วงเที่ยงตรงเลยนะครับ เป็น UPDATE 17 เนาะ part 1นะครับ ซึ่ง part 2 part 3น่าจะมาในวันต่อๆไปเนาะ ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับ เป็นโค้ดที่ เรียกว่าโค้ดเก่าก็ได้นะ เพราะว่าโค้ดใหม่มันยังไม่มีเลยเนาะ ตอนแรกผมก็รอตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วแหละ ซึ่ง ผมอัดคลิปตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ ผมรอโค้ดใหม่1ชั่วโมงครึ่งอะทุกคน ผมแบบ กะจะว่าจะรอแล้วก็มาอัดคลิปนี่แหละ แต่ว่ามันก็ไม่มาสักทีนะ ผมก็เลยว่า จะมาแจกโค้ดไว้ก่อนเนาะ ซึ่งถ้ามันมีโค้ดใหม่ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะมาช่วง part สุดท้ายหรือเปล่า part 3อ่ะ ผมว่าก็เป็นไปได้นะ อาจจะมาช่วง part ท้ายๆนะครับ เพราะอันนี้ก็เพิ่ง part 1เองเนาะ ก็เพิ่งแบบ UPDATE 17 part 1นะครับ หรือไม่ในอีกสักพักก็คงมาแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวผมก็จะแจกไว้ที่ใต้คลิปไปเนาะ เดี๋ยวก็จะมาแจกโค้ดอันเดิมๆก่อนนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยนะครับ <laughs> มาทุกคน โค้ดแรกนะเป็นโค้ด restat นะครับ เป็นโค้ดของอัปเดตเก่าเนาะ นี่เลยนะครับ แต่ว่าผมเวล1นะ มันเลยไม่ได้มีผลอะไรเนาะ ผมก็จะทิ้งโค้ดทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโค้ด EP คูณ2นะครับ 30 นาที นี่ โอเค ต่อไปนะเป็นโค้ดได้ 10 ล้าน Beli นะทุกคน ทุกคนอย่าอึ้งนะ ทุกคนดูเงินผมนะ มันจะเด้งเป็น10 ล้าน Beli <laughs> คนดูบอก โดนลอก <laughs> ต่อไปนะเป็น โค้ดฉายานะ ไม่รู้ว่าใช้ได้อยู่ไหมเนาะ ลองใส่ดู ใช้ได้นะครับ เป็นโค้ดฉายาเนาะ Big New นะ ต่อไปนะ เป็นโค้ด restat เหมือนกันครับ เป็นโค้ด sub YouTuber เนาะ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดเก่านะทุกคน เป็นโค้ดเก่าในอัปเดตก่อนๆนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็ใส่ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นโค้ด 15 นาทีเนาะ EP คูณ2ต่อไปก็ 15 นาทีเหมือนกันครับผม นี่นะครับ อ๋อ ตอนนี้มี1ชั่วโมง10 นาทีนะครับ โค้ดทั้งหมดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยเนาะ ทุกคนก็ไม่ต้องมา ดูในคลิปผมนะ ทุกคนก็ก๊อปเอาเลยเนาะ ถ้าใครที่เล่นในโทรศัพท์ก็ พิมพ์ตามในช่องคอมเมนต์เลยทุกคน นี่นะครับสำหรับโค้ดต่อไป อันนี้ได้ 15 นาทีเหมือนกันครับ EP คูณ2ต่อไปนะครับ โค้ดนี่เลยทุกคน ใส่ไป อันนี้ได้ 15 นาทีเหมือนกัน ต่อไปนะครับเป็นโค้ด 20 นาทีนะครับ ตอนนี้เป็น2ชั่วโมงแล้วทุกคน 2 ชั่วโมงละ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น 20 นาทีนะครับ EP คูณ2เนาะ ส่วนมากก็จะเป็น EP คูณ2นะครับ โค้ด restat น่าจะมีประมาณ2โค้ดนะครับ ต่อไปนะเป็นโค้ด UPDATE 16นะทุกคน มันเป็น UPDATE 17 แล้วทุกคนก็จริงนะ มันเป็น UPDATE 17 ก็จริงเว้ย แต่ว่าโค้ด UPDATE 16 มันยังใช้ได้ทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันยังใช้ได้อยู่นะครับ โค้ด UPDATE 16 เนาะ มันอาจจะแบบเหมือนหรือว่ามันอัปเดต17มันอาจจะแบบ อัปเดตไม่หมดอยู่หรือเปล่ามันเลยแบบอัปเดต16ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะผมว่าคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ต่อไปนะเป็นโค้ด20 นาทีนะทุกคน 20 คูณ 2นี่ครับ3 ชั่วโมงละ ผมว่าถ้ามันอัปเดตครบหมดอะไอโค้ดอัปเดต16น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะมันเพิ่ง part 1เองเนาะสำหรับอัปเดต17ต่อไปนะเป็น โค้ดล่าสุดเลยก็ว่าได้นะเป็นโค้ดมาช่วงเดือนก่อนนะวันที่22เนาะ30 นาทีนะครับโค้ดนี้ แล้วก็มีโค้ดนึงทุกคนลืมไปเนาะมีโค้ดนึงผมไม่รู้นะว่าโค้ดนี้มันมานานหรือว่า มาตอนไหนนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนดูเงินผมนะเอ้ยผมใส่โค้ดนี้ไปแล้วดีกว่า <laughs> เล่นมุกไปนานละ โค้ดนี้ผมใส่ไปแล้วนะมันจะได้2 Beli นะทุกคน <laughs> ฟังไม่ผิดครับทุกคนมันได้2 Beli เนาะผมเลยแบบ ไม่ค่อยอะไรมากกับคนพวกนี้เนาะเพราะว่าตอนแรกก็เกือบลืมโค้ดนี้ไปแล้วแหละจริง <laughs> ได้2 Beli นะครับไอ้มันมีโค้ดหนึ่งอะได้1 Beli แล้วก็โค้ดนี้ได้2 Beli นะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันจะมีโค้ดมาใหม่เดี๋ยวผมก็จะรีบหามาให้แล้วก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปทุกคนถ้ามี เจอกันครับผม <laughs> รอมาอัปเดตครบแหละผมคิดว่าอาจจะโค้ดมาใหม่เนาะ ซึ่งตอนที่ผมอัดคลิปนี้มันยังไม่มีนะบ๊ายบายครับผม <laughs>